สวัสดีค่ะ พี่ปู SUKINA เอื้อมพรแสงสุวรรณ Nutritional Therapy Practitioner เอ็น ที พี ที่มีความรู้เรื่องอาหารบำบัดโรคมาฝาก วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องความเครียด ความเครียดเริ่มที่สมอง แต่ว่าสมองสัมพันธ์กับระบบย่อย การที่สมองอารมณ์ทำงานผิดปกติ ย่อมมาจากระบบย่อยที่ทำงานไม่ปกติ และส่วนหนึ่งก็เกิดจากการขาดสารอาหารบางอย่างนะคะ วันนี้พี่ปูก็เลยจะมาชวนเช็ค ว่าเรามีความเครียดร่วมกับอาการอะไร เพื่อที่จะได้เติมอาหารที่ขาดเข้าไปอย่างถูกต้องค่ะ อันดับแรกเลย ถ้าเครียดร่วมกับอาการขี้ลืม นอนไม่หลับ นั่นแปลว่ามีปัญหาเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของเรา อาหารที่ควรรับประทานนะคะ ก็คือวิตามินดี และการกินวิตามินดีนะคะ จำเป็นจะต้องมั่นใจว่าร่างกายได้รับไขมันอย่างเพียงพอ เพื่อไขมันจะได้ดูดซึมวิตามินดีเข้าไปใช้ค่ะ และนอกจากนี้เราอาจจะตากแดดในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาเป็นเวลาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่อย่าลืมว่าวิตามินดีก็จะต้องถูกสังเคราะห์โดยคอเลสเตอรอลที่อยู่ที่ผิวหนังนะคะ สอง ก็คือวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งมีมากในเนื้อสัตว์ ในไข่ ในนม ถ้าไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็อาจจะเสริมวิตามิน บี สิบสอง เป็น supplement ก็ได้ ถ้ามีความเครียดร่วมกับอารมณ์แปรปรวน ขี้โมโห ติดของหวาน นั่นเป็นเพราะระบบการควบคุมน้ำตาลในเลือดไม่ปกติ สัมพันธ์กับต่อมหมวกไต และสัมพันธ์กับต่อมพิทูอิทารีในสมอง อาหารที่ควรเสริมเข้าไปก็คือวิตามิน บี รวม หรือวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ ซึ่งนั่นเขาจะรวมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก บี เจ็ด บี เก้า และ บี สิบสอง เข้าไว้ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะกินโครเมียม ซึ่งมีอยู่ในไข่ นม ผักใบเขียว และถ้าเครียด ร่วมกับมีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ขี้ลืม นั่นเป็นเพราะเกิดอาการอักเสบภายใน ซึ่งอาหารที่เราควรจะเสริมก็คือวิตามินซี หรือผลไม้ในกลุ่มเบอร์รี่ต่างๆ ส้ม ฝรั่ง และอีกตัวหนึ่งที่ควรเสริมเข้าไปนะคะ ก็คือวิตามิน อี ซึ่งอยู่ในถั่วต่างๆ อะโวคาโด ถ้าเครียดร่วมกับการแพ้อาหาร หรือ Food Intolerance นะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง ลดอาหารที่แพ้นะคะ หรืองดไปเลยก็ได้ สอง เติมอาหารที่มีวิตามิน ยู หรือเอนไซม์เมทิลเมไทโอนีน ซึ่งมีมากในกะหล่ำปี จะช่วยเยียวยาระบบทางเดินอาหาร เพราะการแพ้อาหารก็มาจากภูมิคุ้มกัน ซึ่งเรียงรายอยู่ในลำไส้เล็กนะคะ สุดท้าย อย่าลืมกินอาหารให้ครบห้าหมู่ หลากหลาย สมดุล เพื่อระบบต่างๆในร่างกายจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายค่ะ สาระดีๆแบบนี้มีที่ Sukina เพื่อสุขภาพ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ